สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ สำหรับคนทำซอฟต์แวร์ หรือคนที่ทำงานร่วมกับทีมพัฒนา นั่นก็คือ Use Case Diagrams เราจะมาดูกันว่าแผนภาพวงรีง่าย ๆ พวกนี้จะช่วยเปลี่ยนแนวคิดในหัวเรา ให้กลายเป็นการลงมือปฏิบัติที่เป็นมืออาชีพได้อย่างไร มันคือสุดยอดคู่มือที่จะช่วยให้เราออกแบบและสื่อสาร requirement ของระบบได้อย่างชัดเจน ไม่มีตกหล่นเลยล่ะ ปัญหาและที่มา มาดูจุดเริ่มต้นของปัญหากันก่อน ภาพนี้คือภาพแทนของสิ่งที่เกิดขึ้นในโปรเจกต์ส่วนใหญ่เลยครับ ฝั่งซ้ายคือฝ่ายธุรกิจหรือผู้ใช้งาน ส่วนฝั่งขวาคือฝ่ายเทคนิคหรือผู้พัฒนา ตรงกลางคือความสับสนวุ่นวาย ความล้มเหลวในการกำหนด requirement ที่ชัดเจน คือความเสี่ยงสูงสุดในโครงการพัฒนาซอฟต์แวร์เลยนะ พอคุยกันไม่รู้เรื่องก็ทำให้ซอฟต์แวร์ไม่ตรงกับที่ลูกค้าคาดหวัง โครงการก็ล่าช้า งบก็บานปลาย เพราะต้องแก้แล้วแก้อีก สุดท้ายลูกค้าก็ไม่แฮปปี้ รู้ไหมว่าจากผลการศึกษา โปรเจกต์ซอฟต์แวร์โดยเฉลี่ยต้องใช้งบประมาณถึง หนึ่ง ใน สาม ของงบทั้งหมด ไปกับการแก้ไขข้อผิดพลาด ที่เกิดจาก requirement ที่ไม่ชัดเจน นี่คือต้นทุนที่มองไม่เห็นจากการสื่อสารที่ผิดพลาด และนี่คือเหตุผลที่ use case diagram สำคัญมาก เพราะมันคือสะพานที่เชื่อมระหว่างความต้องการของผู้ใช้ กับการลงมือสร้างของทีมพัฒนาให้คุยกันเข้าใจนั่นเองครับ แล้ว use case diagram คืออะไร มันคือแผนภาพในภาษา UML หรือ Unified Modeling Language ที่ใช้อธิบาย พฤติกรรมของระบบจากมุมมองของคนใช้งาน หน้าที่หลักคือการแสดงการมีปฏิสัมพันธ์ ระหว่างใคร คือ Actor กับหน้าที่ต่างๆ ของระบบ คือ use case จำง่ายๆ เป้าหมายสำคัญคือตอบคำถามว่า ระบบทำอะไรได้บ้าง หรือ what ไม่ใช่ระบบทำอย่างไร หรือ how มันคือเครื่องมือสื่อสารที่ทรงพลัง ที่ทำให้ทุกคนในทีมเข้าใจขอบเขตและความต้องการของระบบตรงกัน ดูตัวอย่างระบบ e-commerce นี้สิครับ Customer หรือผู้ใช้ สามารถ browse product หรือ place order ได้ ส่วน Administrator หรือผู้ดูแล ก็สามารถ manage products ได้ เห็นไหมครับว่ามันช่วยให้เห็นภาพรวมชัดเจนในหน้าเดียวเลย ไวยากรณ์พื้นฐาน มาดูองค์ประกอบหลัก สี่ อย่างที่ต้องรู้กันครับ Actor คือผู้ที่เกี่ยวข้องกับระบบ ไม่ใช่ตัวบุคคล แต่เป็นบทบาท หรือ role อาจเป็นคนหรือระบบอื่นก็ได้ Use case คือหน้าที่หรือเป้าหมายที่ระบบต้องทำให้สำเร็จเพื่อตอบสนอง Actor เวลาตั้งชื่อให้ใช้ คำกริยาบวกกรรม System Boundary คือกรอบสี่เหลี่ยม ที่บอกว่าอะไรอยู่ภายในระบบ และอะไรอยู่ภายนอกระบบ Association คือความสัมพันธ์ คือเส้นเชื่อมตรง ที่แสดงว่า Actor นั้นๆ มีปฏิสัมพันธ์กับ Use Case ไหนบ้าง ทำความรู้จักกับ Actor มาเจาะลึกที่ Actor กันครับ Actor คือบทบาทไม่ใช่ชื่อคน เช่น นักศึกษาเป็น Actor แต่นายสมชายไม่ใช่ และจำไว้ว่า Actor ไม่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์เสมอไปนะ อาจเป็นระบบอื่น เช่น ระบบตั้งเวลาอัตโนมัติ หรือ Payment Gateway ก็ได้ เรายังสามารถจัดกลุ่ม Actor ที่มีลักษณะคล้ายกันได้ด้วยความสัมพันธ์ที่เรียกว่า Generalization อีกด้วย ตัวอย่างเช่น พนักงานคุมงานหรือ Supervisor ถือเป็น Actor ประเภทพิเศษของพนักงานทั่วไป หรือ Worker โดยจะมีหน้าที่เพิ่มเติมจาก Worker นั่นเอง
ถอดรหัส use case use case คือหน้าที่หลักที่ระบบต้องทำเพื่อบรรลุเป้าหมายให้กับ Actor และมันต้องถูกเขียนจากเสียงของลูกค้า หรือมุมมองของผู้ใช้งานเป็นหลักเลยนะ มาดูหลักการตั้งชื่อ use case ที่ดีกันครับ Best practices ดู ใช้รูปแบบคำกริยาบวกกรรมที่เฉพาะเจาะจงเช่น ลงทะเบียนเรียน อนุมัติ ค้นหา Done หลีกเลี่ยงคำศัพท์ระดับฐานข้อมูลอย่าง เพิ่ม ลบ แก้ไข อ่าน CRUD เพราะมันเป็นหน้าที่พื้นฐานของทุกระบบ ให้เน้นที่เป้าหมายทางธุรกิจแทน ความสัมพันธ์ระหว่าง use case generalization นอกจาก actor กับ use case จะเชื่อมกันได้แล้ว use case ก็เชื่อมกันเองได้ด้วยนะ มาดูแบบแรกคือ generalization specialization มันเป็นความสัมพันธ์แบบแม่ลูก parent child kite มันใช้เพื่อจำแนกประเภทของ use case parent use case คือความคิดกว้างๆ เช่น ตรวจสอบผู้ใช้งาน validate user child use case คือวิธีการเฉพาะทางของ parent เช่นการตรวจสอบจากรหัสผ่าน หรือลายนิ้วมือ สัญลักษณ์ก็คือเส้นตรงพร้อมหัวลูกศรสามเหลี่ยมโปร่ง ลากจาก child ชี้ไปหา parent ครับ The Great Debate Include versus Extend หัวข้อนี้ถกเถียงกันเยอะมาก แต่จำง่ายๆ แค่นี้จบเลยครับ คือ include และ extend include การเรียกใช้ คือฟังก์ชันที่จำเป็นและใช้ซ้ำ Base use case จะไม่สมบูรณ์หากไม่มี included use case มันจะถูกเรียกใช้ทุกครั้งที่ base use case ทำงาน ตัวอย่างเช่น use case ถอนเงิน ต้องมีการ include ตรวจสอบผู้ใช้งาน ทิศทางลูกศรชี้จาก base ไปยัง included หรือ use case ที่ถูกเรียกใช้ extend การขยาย คือพฤติกรรมที่เป็นทางเลือก optional หรือเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขพิเศษ conditional Base use case สมบูรณ์ได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องมี extending use case มันเกิดขึ้นบางครั้งเมื่อเงื่อนไขเป็นจริง ตัวอย่างเช่น use case ถอนเงิน จะถูก extend ด้วย คิดค่าธรรมเนียม เฉพาะกรณีที่ลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าของธนาคารนั้น ทิศทางลูกศรชี้จาก extending ไปยัง base หรือ use case ที่ถูกขยาย ขั้นตอนการสร้าง use case diagram มาดูสี่ขั้นตอนการสร้าง use case diagram แบบเป็นระบบกันครับ ค้นหา actors Find actor ใครใช้ระบบ มีระบบภายนอกเชื่อมต่อไหม ใครเป็นผู้ดูแล ค้นหา use case Find use case actor แต่ละคนต้องการให้ระบบทำอะไรให้บ้าง เป้าหมายหลัก เขาต้องสร้าง อ่าน แก้ไข ลบข้อมูลอะไรบ้าง สร้างความสัมพันธ์ Find relationships เชื่อม actor กับ use case ด้วยเส้นตรง จากนั้นพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่าง use case ว่า มีฟังก์ชันที่ใช้ร่วมกันหรือไม่ มีสเต็ปทางเลือก หรือเงื่อนไขพิเศษไหม หรือสามารถกลุ่ม use case ที่คล้ายกันได้ไหม ตรวจสอบความครบถ้วน validate ให้ actor ทุกตัวต้องมีปฏิสัมพันธ์กับ use case อย่างน้อยหนึ่งตัว และ use case ทุกตัวต้องมีปฏิสัมพันธ์กับ actor สุดท้าย แผนภาพสอดคล้องกับเป้าหมายทางธุรกิจหรือเปล่า Best practices มาดู tips to success กันครับ กำหนดขอบเขตให้ชัดเจน Scope the domain first ต้องบอกให้ได้ว่าอะไรคือ in scope และ out of scope เพื่อป้องกัน scope creep ซึ่งเป็นความเสี่ยงสูงสุดของโปรเจกต์ ให้ผู้ใช้งานมีส่วนร่วมโดยตรง Involve user directly Use case ที่ดีที่สุดมาจากการทำงานร่วมกัน จัดเวิร์กช็อป ทำ prototype และจัด review session เพื่อรับฟัง the voice of the customer สร้าง glossary กำหนดภาษากลาง ปัญหาใหญ่คือฝ่ายธุรกิจกับเทคนิคใช้คำเดียวกันแต่เข้าใจคนละความหมาย สร้างเอกสารรวบรวมคำศัพท์สำคัญและตกลงความหมายร่วมกันไว้ก่อนครับ พัฒนาแบบทีละขั้นตอน Develop iteratively อย่าพยายามเขียนทุกอย่างให้ละเอียดตั้งแต่แรก ให้เริ่มจากชื่อและคำอธิบายสั้นๆ ก่อน แล้วค่อยๆ เติมรายละเอียดใน use case ที่สำคัญ จัดลำดับความสำคัญ prioritize your use case ไม่ใช่ทุก use case จะสำคัญเท่ากัน ให้ใช้เทคนิคอย่าง MoSCoW มาช่วยในการจัดลำดับ คำเตือน หนึ่ง ไดอะแกรมต่อ หนึ่ง กระบวนการทำงานหลักเท่านั้น การยำทุกอย่างรวมกันจะทำให้แผนภาพยุ่งเหยิงจนไม่มีใครเข้าใจ ให้แยกเขียนไดอะแกรมตามกระบวนการหลักจะดีกว่าครับ ตัวอย่าง use case diagram มาดูตัวอย่างจริงของระบบควบคุมครุภัณฑ์ของคณะวิทยาการจัดการกันครับ เรามี Actor หลัก สาม คน เจ้าหน้าที่พัสดุ Asset Officer มีหน้าที่หลักในการจัดการข้อมูลต่างๆ เช่น จัดการข้อมูลครุภัณฑ์ ยืมคืน จำหน่าย ซ่อมแซม และสามารถดูสรุปข้อมูลได้เช่นกัน หัวหน้าฝ่ายพัสดุ Head of Asset Department มีหน้าที่อนุมัติการยืมครุภัณฑ์ และสามารถดูสรุปข้อมูลได้เช่นกัน ผู้ดูแลระบบ System Administrator มีหน้าที่จัดการข้อมูลผู้ใช้งาน และจัดการข้อมูลระบบพื้นฐาน สังเกต use case ดูสรุปข้อมูลครับ มันมีเส้นประ include ไปยัง พิมพ์รายงาน แปลว่าถ้าจะดูสรุปข้อมูล base use case มันจำเป็นต้องมีการเรียกใช้ฟังก์ชันพิมพ์รายงาน included use case ด้วย ข้อสังเกตสำคัญ แผนภาพนี้บอกแค่ว่า ใครทำอะไรได้บ้าง แต่ไม่ได้บอกลำดับขั้นตอนการทำงานนะ Use case description หัวใจที่แท้จริงครับ มาถึงหัวใจที่แท้จริงครับ Use case diagram เป็นแค่สารบัญที่แสดงภาพรวม แต่รายละเอียดที่แท้จริงของการทำงานจะอยู่ในเอกสารที่เรียกว่า use case description หรือ flow of events ครับ เอกสารนี้จะอธิบายลำดับการทำงาน เงื่อนไข และขั้นตอนต่างๆ อย่างละเอียด ซึ่งนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทีมพัฒนาจะใช้สร้างซอฟต์แวร์ และทีมทดสอบจะใช้สร้าง test case โครงสร้างของ use case description ที่ดี ควรมีส่วนประกอบหลักๆ ดังนี้ครับ use case I D หรือ name ชื่อที่ตรงกับในแผนภาพ Actor บทบาทที่เกี่ยวข้อง Description คำอธิบายสั้นๆ Precondition เงื่อนไขที่ต้องเป็นจริงก่อนเริ่มทำงาน เช่น ต้องล็อกอินก่อน Post condition สถานะของระบบหลังทำงานสำเร็จ เช่น ข้อมูลถูกบันทึกเรียบร้อยแล้ว Flow of events Main flow ลำดับกิจกรรมเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามปกติ Happy Path Alternative หรือ Exceptional Flow ลำดับกิจกรรมเมื่อเกิดเหตุการณ์ผิดปกติ มีข้อผิดพลาด หรือเป็นทางเลือกอื่น ๆ เช่น ถ้าผู้ใช้กดปุ่มยกเลิก หรือป้อนข้อมูลไม่ครบถ้วน บทสรุป สรุปแล้ว Use Case Diagram ไม่ใช่แค่การวาดรูปวงรีกับเส้น แต่มันคือกระบวนการคิดวิเคราะห์และสื่อสารที่ทรงพลัง การใช้ Use Case อย่างเชี่ยวชาญ จะช่วยให้เราลดความเสี่ยง ประหยัดต้นทุน และที่สำคัญที่สุดคือทำให้มั่นใจว่าเรากำลังสร้างสิ่งที่ผู้ใช้งานต้องการจริง ๆ ถ้าเรามี the diagram ภาพรวม บวกกับ the description รายละเอียดที่ชัดเจน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือซอฟต์แวร์ Product ที่ประสบความสำเร็จนั่นเองครับ